ธีรทรหนุนมาใหม่ ให้กับสารัตเปิดด้วยซ้าย โบกสกัดตรงนี้ไม่พ้นอะไรแถว2ธิรศิลป์เข้าไปเลยครับโอ้โหสุดสวยครับธิรศิลป์ แดงดา ยิงขึ้นนำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้ครับนาทีที่24
โอ้โห สุดยอดครับประตูนี้จากธิรศิลป์โอ้ลูกแบบนี้นี่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆจากธิรศิลป์นะครับ แต่หมดจดจริงๆครับโอ้โหรอเก็บอยู่แถว2แล้วบอล ลูกใบไม้ร่วงของแท้ต้องแบบนี้ครับเปิดยัดเข้าไปโมงสกัดพักบอลไม่ทันตกพื้นแล้วก็ ซ้ายครับลูกนี้นี่แม่มันเข้าเหลี่ยมที่ สุดยอดจริงๆนะครับบอลโด่งขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็มุดลงอย่างรวดเร็วเสียบใต้คานพอดีนะครับน้ำหนักก็ได้ด้วย
ตั้มเลยครับลูกนี้เนี่ยโอ้โห
หมดจดมากๆครับโอ้เป็นประตูที่ยิงได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับประตูนี้ของธิรศิลป์ แดงดา